I could be chasing but my time will be way nothing on you Invade มาแล้วพี่
อ๋อเหรอ
<laughs> ไอจีมทักมาแล้ว
แต่พี่ไม่ต้องลองคิดนะเว้ย หรือว่าไกอาแม่งมองเราหมูเหรอ
ผมว่าไกอาไม่ได้มองเราโบพี่ เพราะว่าไกอาก็อยากเล่นเหมือนกันอยากเล่นในมุมของไกอาคือตอนนี้คือผมว่าไกอาฟาร์มมาเป็นระยะเวลานานมากเลยนะพี่ไกอาพี่จำได้ปะไกอาตั้งแต่เราอยู่ดูไว้อะมันขึ้นมาปุ๊บมันไม่ค่อยมีปัญหาใครเลยนะพี่
ใช่ถูก
มันฟาร์มเดียวเลยอะผมว่ามันน่าจะเป็นช่วงที่เขาอยากเริ่มเล่นแล้วปะแล้วเราเป็นแก๊งที่ไปชวนเขาเล่นพอดี ดูเขาพร้อมแบบพร้อมอะพี่แล้วเขาก็ไม่ได้แบบ ไม่กดส้นตีนนะเหมือนมันพร้อมจริงอะ อาจจะมองเราแบบไม่ได้แบบแข็งมากด้วยอาจจะมองเราแบบเราใหม่ด้วยใช่ เราเรียกว่า
แบบว่า
เก็บจุดไหนอยู่
คุ้มของที่เขาฟาร์มา
จุดเดิมจุดเมืองบน
จุดเมืองบนก่อนใช่ไหม
อะไรนะพี่
มันคุ้มของที่เขาฟาร์มมาเลยแล้วพวกเราอะ
ใช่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 
ที่เลยอะ
จบครับก่อนทีหนึ่ง ผมเล่นไกอา ผมว่าไกอาเนี่ยอาจจะตึงจัดเลยก็ได้นะไม่มีใครรู้ ไม่เขาพร้อมไม่คนดูผมว่าเขาว่าไม่ได้มองระบบหรอกแต่ผมว่าเขาพร้อมมากกว่าเว้ย
ลุง
ถ้ามันเป็นพวกเก้าอี้หรือเป็นไทเดนหรืออะไรไปชวนผมว่าเขาก็เล่น สีแดงฮะ ท่านผู้ชม เฮ้ยกดผิด
เมื่อกี้แซวหน่อยนึกว่าผัวสุดท้ายเป็นลุง
โทษครับ หรือว่ามันมองเราเป็นเหรียญวะพี่ว่าไง
<laughs> พี่ว่าก็น่าคิด แต่ทำอะไรไม่ได้
ไม่หรอกมัน
ไปเหรียญให้เขาไปหมดเลย
ผมว่ามันก็นี่มันก็ไม่ได้แบบมองเราโบขนาดนั้นหรอกผมว่า เจอพวกกูฟาร์มเหรียญแบบไม่รู้ตัวไอ้พวกนี้
ประมาทไปเถอะ
เจ้
ครับพี่กรณ์สวัสดีครับ
ครับเฮ้ยจี้พี่แกล้งคนในแก๊งเองไว้อะ
แก
<laughs> กูแกล้งคนในแก๊งมึงไว้อะบอกว่า
ล้งที่แบบที่พี่พิมพ์มาเหรอพี่
<laughs> บอกว่าคนในแก๊งมึงไปปล้น
แล้ว
น้อง
น้องในแก๊งพี่อะ
มันดุ้งไหมพี่ บังสวัสดีครับเอ้ย
มันไม่ดุ้ง ดีครับ
มันบอกว่าไม่ครับพี่ไม่กดแก๊งมีอะไรของมันก็ไม่รู้เนี่ย
จะกระทืบพวกพี่ด้วยเหรอ
อ๋อแต่ว่าน่าจะประมาณนั้นแหละพี่เพราะว่าแก๊งหนูไม่ได้ไปปล้นใครไงเพราะมันไม่มีคนกลัวโดนกระทืบ
โอ้
แล้วเป็นไงอินเวดตอนนี้ กี่คนเนี่ย
ออกเยอะครับพี่
คนครบไหมนี่ ออกเยอะเลยเหรอ
น่าจะตอนนี้น่าจะเหลือ30เองใช่เพราะว่าเหมือนน้องมันแบบเปลี่ยนเศษอะพี่แบบไปเรียน เงี้ยฝึกงานกันด้วยมันก็เลยออกกันไปเยอะ
อืม
พอตามคนมาใหม่ก็ออกกันอีกหนูก็เลยไม่รู้ทำไงละทีนี้
เหลือกี่คนนะตอนนี้30
ใช่ครับเหลือ30ครับ
แล้วทำนี่คือทำต่อไปหรือแผ่วแล้ว
ไม่แผ่วครับก็ทำเรื่อยๆก็รับคนอยู่ครับพี่ก๊อต
แน่นอนแน่นอน
30นี่มาตรฐานไหมดีไหม
มาตรฐานคือยังไงครับพี่บัง
แต่ว่า ไม่ปัญญาอ่อนเหมือนแก๊งพี่อะ
<laughs> ก็ปัญญาอ่อนอยู่ครับพี่
<laughs> แล้วจะรับคนอยู่เรื่อยๆป่ะตอนนี้
อะอะไรนะครับ
รับคนอยู่เรื่อยๆไหมหรือว่าเอาสมทบมาสมทบเลย
ไม่รับไม่ได้รับสมทบพี่รับแต่คนในเมืองนั่นแหละ
เอาไม่รับสมทบรับแต่คนในเมือง
ใช่แต่ก็รับอยู่นะแต่ก็ไม่มีใครมาเข้าเลยพี่ก๊อตเศร้า
ขอโทษ
โอเคไม่เป็นไร
เดี๋ยวก็มี
เออเห็นคนสลบไหม
คือตอนแรกพี่จะมาชวนอินเวดเล่นพี่กับพี่บังเนี่ยจะมาชวนอินเวดเล่นนั่นแหละแต่พี่ยังไม่พี่ไม่ได้ดูไอชีตไออินเวด
เอ้า
ว่าคนออกเยอะ
อ๋อ
คิดว่าอินเวดยังอยู่ครบอะไรเงี้ย
เดี๋ยวก็น่าจะออกอีกครับพี่
มีออกอีกเหรอ
อาจจะมีครับ แล้วมันก็ไม่สามารถหาคนมาทบคนที่ออกไปได้เลยอะพี่ก๊อต get ไหม
เข้าใจอยู่
ใช่อันนี้พี่จะชวนเล่นเล่นแบบเล่นเล่นปกติเหรอพี่ก๊อต
ใช่จะชวนเล่นจะชวนเล่นเพราะว่าตอนแรกพี่คิดว่าอินเวดอ่ะมีน่าจะมีประมาณสัก40ไม่ก็38 37อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าประมาณนั้นอ่ะ37 ถึง 40อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ยังไม่ถึง30เลยครับคนออนอะ <laughs>
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็คือเดี๋ยวเอาไว้วันที่อินเวดอ่ะคนแบบคนครบหรือว่าคนแบบพร้อมจะเล่นอ่ะมาชวนพี่ได้นะพี่ก็อยากแบบว่าระดับแก๊งตัวเองเหมือนกัน
อ๋อได้ครับ ได้ได้ครับพี่แต่ว่าน่าจะพักใหญ่เลยครับพี่ก๊อต
อืม
ว่าหามาหลายเดือนแล้วก็ไม่ค่อยมีใครมาเลยครับ
ต้องใจเย็นๆครับ ค่อยๆ
อันนี้ค่อยแล้วนะพี่แต่ก็ไม่มีใครมาเข้าเลยอะทำไงดีอะ
อันนี้ไม่ได้จู่โจมเลยนะครับเนี่ย
ตีชิงตัวดิวะอยากได้ใครก็ไปตีแย่งเลย
โอ้โห
<laughs> พี่หนูมีอยู่20กว่าคนพี่ให้หนูไปชิงใคร
ไปชิงไก่แก๊งที่20 กว่าคนเหมือนกัน
เอางี้ดีกว่าหนูอยากได้พี่บังได้ไหมพี่บัง ปากฉลามกันธงโพลี
มาตี มาตีดิ มาตีเซนเซเลย
<laughs> ไม่เอาไม่เอากลัว
พี่ว่าเอา
พี่กอฟเอ้ยกลัวปิ๊กที่ดำ
มารวมแก๊งกันไหมล่ะเราอะมิกกันไหม
มิก
ไอ้ก๊อตว่า
พอดีเลยเดี๋ยวพี่คัดไอ้พวกยาอ่อนออก ไอ้เย้ย
เดิมนะพี่พวกหนูอ่ะ พี่ดูแต่ละคนดิสมประกอบที่ไหนอ่ะ
สู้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 
ครับขอบคุณครับ
พี่ก็ถือว่าเป็นแก๊งใหม่เหมือนกัน แต่อินเวดก็
แก๊งพี่ยังคนแน่น
อินเวด
ไม่เลย
ปักเลย
นี่เป็นรุ่นพี่นะอินเวดขึ้น้ก่อนนะเป็นรุ่นพี่พี่นะเอาจริงอ่ะ
โอ
โอ้โห ตอนนี้พี่แก๊งพี่โตกว่าหนูอีกนะพี่ก๊อต
โตแต่ภาพมันดิ
ใช่
โอ้ยก็มีพี่บังพี่ดำพี่ก๊อตไง
โตแต่ภาพ โตแต่ตัวด้วย
แบบนำหัวเรือ
เออโตแต่ตัวด้วยเนี่ย
แล้วเป็นไงบ้างครับแก๊งพี่ก๊อต รุ่งไหมพี่
ฟาร์มอย่างเดียว
ตอนนี้ปั้นอยู่ปั้นน้ำให้เป็นตัวอยู่กำลังปั้นอยู่พยายามปั้นอยู่
<laughs> อ๋อเด็กกำลังสร้างมองข้ามไปก่อนเหรอพี่
กำลังปั้นอยู่มองข้ามไปก่อน ก็ไม่ข้ามขนาดนั้นหรอก
ก็ไม่เคยมองข้ามครับถูกถูกครับถูกคนแน่นปักเลย
มองมามันก็ต้องเห็นบ้างแหละอะไรอย่างเงี้ย แต่จี้ถ้าเกิดว่าวันไหนอินเวดแบบอยากเล่นอะไรเงี้ยมาบอกพี่ได้นะคือพี่อยากเล่นกับอินเวดใช่ใช่ใช่
ได้ครับ ไว้รอหนูคนเยอะกว่านี้นิดนึงก่อนแล้วกันนะพี่ก๊อต
โอเคจัดไปไม่มีปัญหา
ได้เลย
ได้ครับ
เจอกันครับเจ้
เจอกันจี้เจอกัน
ครับพี่บางสวัสดี
เจอกันคร
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
ับ
ครับ
สวัสดีครับพี่ก๊อต
อ๋อสรุปไม่ได้มีใครไปขโมยเลยใช่ไหมครับเนี่ย
เฮ้ยใส่สูตรเลยเหรอคืออันนี้คืออะไรอ่ะพร้อมเหรอ
อ๋อไม่
พี่บอกว่า
หรือไง
หนูรอไปประชุมครับรอไป
ต้นไงน้องก็เลยใส่สูตร
อ๋อ
ประชุม
รอละ
แบบชู
<laughs>
โอ้
เจอกันเจอกันครับ
ประชุมครับคร
ครับเจอกันครับพี่ก๊อตเจัอกันครับพี่บัง
บ
เจอกันครับ
ครับ
อินวียังมีปัญหาเรื่องคนอยู่เลย
รออะไรอ่ะพี่ อันนี้อนาชีจะดันลุกกี้ เฮ้ยโทษครับ โทษครับ ขอโทษครับโทษครับ
ชนเลยครับชนเลยครับอันนี้ชนเลยครับ
โทษทีครับภาพไม่ตรง ลุกกี้สวัสดีครับ
ไม่เป็นไรจ้ะพี่หวัดดีจ้ะพี่
ครับสวัสดีครับ
พี่กับพี่บังมีเรื่องมาคุยด้วย คนตัดสินใจอยู่เปล่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอตามก่อนนะ
ได้ได้ ตอนนี้ใครเป็น lead อ่ะของลูกี้
เฮ้ยรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะพี่อะ
ครับเราอยู่ในแก๊งมั้ยนี่เราชื่ออะไรนี่
ชื่อเงาะพี่อะ
เงาะ
ใช่
เราอยู่ในแก๊งไหม
อยู่จ้ะพี่อะ
มีเกาะวะมีเกาะใส่เกาะดูดิ มึงมึงหลับปะเนี่ย
มัน ต้องรอแป๊บนึงครับเขาไปงานร้านรูปแรกกันอยู่
อ่าฮะ
อ๋อได้ครับได้
โอเคครับ
แป๊บนึงนะรูปแรกมันกันได้กี่โมงวะ ให้ใกล้ได้แล้วปะ ครึ่งชั่วโมง
น่าจะใกล้แล้วครับ
โอเคโอเค ได้ครับ บอกให้มันข้อความหาพี่ได้ปะ45412
45412ใช่ไหมครับ
ได้โอเคครับ
ได้ได้ครับได้ได้ได้
ได้ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ พี่ดูไอ้นั่นเด๋แม่งเหมือนแดกเลยอะ <laughs> ทาปงทาปาก
เออเหี้ยคนเดี๋ยวนี้คนรสนิยมแบบนี้แหละ
จะเอาเครื่องสำอางมาเล่นกันทำไมวะ
แต่คนก็ชอบแต่งตัวจริงๆนะ
จริงพี่
หน้าตาประมาณเนี้ย
แล้วเสียงอ่ะครับพี่ กูต้องตีนหน่อยอ่ะเสียงจะกูต้องตีนหน่อยอ่ะ ลูกี้จรัน
แต่รัน
ไอเดอร์มันรู้ได้ไงวะพี่ว่าเราไปถามสภาว่าเล่นแก๊งไหนดี
ไปถามสภาหรือเปล่า
<laughs> สภาน่าจะบอกแน่เลยผมว่า
คุยแก๊งไหนไปแล้ววะไกอา
ไกอาแก๊งเดียวป่ะพี่ที่คุยไปเอ้ยเจอาอินเวด
แก๊งเดียว เอ็กโซ40เลยเหรอ
เอ็กโซ40แต่ผมจำได้ว่าเอ็กโซอ่ะปืนเบิ่มเพ่มันเอาขึ้นมาจาก Multiverse กัน ผมว่าจำนวนไม่ใช่ปัญหาแล้วปืนเนี่ยเป็นปัญหากับเราผมว่า
เออ
ผมกลัวมันจะเป็นภาพแบบโดนยิงกดเรื่อยๆแล้วมันไม่เห็นภาพอะดิพี่ แต่อยากลองวัดก็ได้อยู่ผมว่าเราจะดูเราได้รู้ด้วยว่าแบบ ปืนเราน้อยแล้วเราจะไหวกับปืนที่เยอะกว่าไหมอะไรเงี้ย
แต่พี่ว่าโคตรน่าเล่นนะ เอาจริงๆ ถ้าแบบ ต่อให้แม่งล้มกดเรายังไงอะถ้าแบบว่าเขาเล่นบนพื้นไม่เยอะอะก็ไหวอยู่อะพี่ว่า
ต้องเน้นไฟกลางอะถ้าเราได้ไฟกลางไวแล้วเอาขึ้นมือไวๆไอ้พวกยิงก็ทำอะไรไม่ได้
เออเอ็กโซนี่น่าสนใจ น่าจะมีเกาะนาโนด้วยมั้งนะ
มีแน่นอนพี่ก่อนอโนมีแน่นอน
ตอนนี้พี่ไอ้ดอกพี่ยิงไปไม่ล้ม
มันก็คล้ายๆแก๊งเราแหละเอ็กโซอ่ะพี่
เออใช่
แบบว่า feel แบบทำแก๊งเสร็จปุ๊บคนครบอะไรอย่างเงี้ยแบบ มาคล้ายๆทรงเราเลย ของแต่ของมันมาจาก multiverse แต่ของเราขึ้นแก๊งใหม่
เออเออประมาณนั้นแหละใช่ใช่ใช่
น่าวัดอยู่นะพี่กับเอ็กโซเนี่ย
ที่มีไปโชว์ด้วยเหรอวะเนี่ย
เอ็กโซไกอาเนี่ยผมว่าสองแก๊งเนี่ยน่าสนใจ
เรา เราจะเอาบ้านไหมเนี่ยเราต้องไปประชุมไหมเนี่ย
เราไม่ต้องพี่อันนี้จับ airdrop บ้านเฉยๆ พอจะใช้ว่าจะ หัวข้อ airdrop บ้านไม่ต้องไปไม่เกี่ยวเราพี่